ทีนี้เรื่องนี้เรื่องใหญ่ค่ะท่านผู้ชมฮะ เช้าวันนี้ตำรวจกองกำกับการห้ากองบังคับการกองปราบปรามการกระทำความผิดเกี่ยวกับอาชญากรรมทางเศรษฐกิจเราเรียกสั้นๆว่าบกปอสนะคะ ก็ได้ไปรับตัวนายราเกซ สักเสนาจำได้ไหมคะดูสภาพราเกซในวันนี้สิ้คะ
โอ
ตัวซูบผอมมาก แก่เยอะมากเลย
บีบีซี นะตามข่าว บี บี ซี ดังมากตอนนั้นอืม
ใช่ ราเกซ สักเสนาเนี่ยสัญชาติอินเดียเป็นผู้ต้องขังในคดียักยอกทรัพย์ธนาคารกรุงเทพพาณิชยการ บี บี ซี เขาออกจากเรือนจำเพื่อผลักดันออกนอกประเทศเลยค่ะ ออกจากเรือนจำและให้ออกนอกประเทศด้วยเดี๋ยวมีเรื่องราเกซเล่าให้ฟังเลยนะคะ อ่า นี่ข่าวข่าวธนดลไปฟ้องอาจารย์เจตคุณบุญยอดกับคุณหมอวรงค์แล้วก็เกิดวัฒกรรมสงครามกูไม่กลัวมึงระอุ <laughs> เขาบอกสงครามกูไม่กลัวมึงระอุจากกิตติมาสู่บุญยอดสู่หมอวรงค์สู่อาจารย์เจตทุกคนกำลังจะใส่เสื้อกูไม่กลัวมึง <laughs> เออเดี๋ยวพิมพ์เดี๋ยวตาม หลังจากคือราเกซเนี่ยได้รับพระราชทานอภัยโทษตามพระราชกฤษฎีกาพระราชทานอภัยโทษในโอกาสพระราชพิธีมหามงคลหกรอบของพระเจ้าอยู่หัวนะคะโดยส่งตัวราเกซไปยังกองกำกับการสามกองบังคับการสืบสวนสอบสวนสำนักงานตรวจคนเข้าเมืองค่ะเพื่อผลักดันออกนอกประเทศตามพรบคนเข้าเมืองนะคะนี่เป็นการปิดฉากชีวิตราเกซ สักเสนาซึ่งได้รับฉายาว่าพ่อมดการเงินในประเทศไทยจากการปล่อยสินเชื่อแก่นักธุรกิจนักการเมืองเพื่อเขาเทคโอเวอร์บริษัทต่างๆในตลาดหลักทรัพย์โดยมีกำไรจากการซื้อมาขายไปจนเกิดหนี้เน่ามากกว่า แปดหมื่น ล้านบาทเป็นเหตุให้ บี บี ซี ปิดกิจการนายราเกซ สักเสนาเป็นชาวเมืองอินดอร์รัฐมัธยประเทศอดีตโบรกเกอร์ค้างเงินเป็นผู้ต้องขังคดีหมายเลขแดงที่ อ อาร์ สี่ หนึ่ง สาม แปด สอง ห้า ห้า เก้า ในความผิดฐานพระราชบัญญัติหลักทรัพย์และตลาดหลักทรัพย์คดียักยอกทรัพย์ธนาคารกรุงเทพพาณิชยการจำกัดมหาชนหรือ บี บี ซี ระหว่างปี สามสิบเจ็ดถึงสามสิบเก้า ขณะดำรงตำแหน่งที่ปรึกษากรรมการผู้จัดการใหญ่ซึ่งในเวลานั้นคือนายเกริกเกียรติชาลีจันทร์ขออนุญาตเอ่ยนาม ซึ่ง โดยกระทำการทุจริตอนุมัติวงเงินสินเชื่อเกินบัญชีที่เราเรียกกันว่า โอ ดี กับบริษัทสมประสงค์อินเตอร์คอมมิวนิเคชั่นจำกัดและเอกชนอื่นร่วมสิบแห่งเกินกว่าสามสิบล้านบาทโดยไม่ผ่านการกลั่นกรองจากคณะกรรมการสินเชื่อหรือคณะกรรมการบริหารของธนาคารแล้วไม่ได้จัดให้มีหลักประกันไม่มีการวิเคราะห์ฐานะลูกหนี้และความสามารถในการชำระหนี้คืนอันเป็นการฝ่าฝืนของแบงก์ชาตินอกจากนี้จำเลยและพวกยังได้ร่วมกันแสวงหาประโยชน์อันมิควรได้โดยชอบด้วยกฎหมายเบียดบังเอาเงินธนาคาร บี บี ซี ซึ่งอยู่ในความครอบครองของนายเกิดเกียรติไปเป็นของจำเลยกับพวกและนายเกิดเกียรติโดยทุจริตแม้ภายหลังจำเลยกับพวกได้ใช้เงินให้แก่ผู้เสียหายบางส่วนแต่ยังเหลือเงินที่ไม่ได้คืนผู้เสียหายอีก สามร้อยห้าสิบสามล้านสามแสนหกหม มื่นสามพันเก้าร้อยหกสิบหก บาท คดีนี้สู้กันสามศาลในที่สุดศาลฎีกามีคำพิพากษาเมื่อ สิบสอง กันยายน หกห้า จำคุกกระทงละ ห้า ปี ปรับกระทงละ ห้าแสน สำนวนแรก หกสิบ กระทง สำนวน สองหก กระทง สำนวนที่ สามหนึ่ง กระทง รวม หกสิบเจ็ด กระทง รวมจำคุก สามร้อยสามสิบห้า ปี ปรับ สามสิบสามล้านห้าแสนบาท เมื่อรวมโทษทุกกระทงแล้ว คงจำคุก ยี่สิบ ปี และสั่งคืนเงินกับผู้เสียหาย สองพัน กว่าล้านบาท ก่อนหน้านี้ นายราเกซหลบหนีคดีไปแคนาดา ถูกจับกุมเมื่อ เจ็ด กรกฎาคม สามเก้า แม้ทางการไทยได้ประสานงานกับแคนาดาขอส่งตัวผู้ร้ายข้ามแดน แต่ราเกซให้ทนายความยื่นคัดค้าน ใช้เวลาพิจารณากันถึง สิบสาม ปี จนกระทั่ง ยี่สิบเก้า ตุลาคม ห้าสอง ศาลฎีกาแคนาดามีคำสั่งไม่อนุญาตให้ฎีกา และให้ส่งตัวถึงเมืองไทยด้วยเที่ยวบิน ที จี หกหนึ่งห้า เมื่อวันที่ สามสิบ ตุลา ห้าสอง ต่อมาศาลอาญากรุงเทพใต้ พิพากษาเมื่อปี ห้าห้า จำคุกนายราเกซ สิบ ปี ต่อสู้คดีเรื่อยมา กระทั่งคดีถึงที่สุดปี หกห้า รวมระยะเวลาที่รับโทษในเมืองไทย สิบห้า ปี นี่คือข่าว เบื้องหลังข่าว มันมีหลายเบื้องหลังมาก ขบวนการราเกซสักเสนา คือราเกซทำคนเดียวไม่ได้หรอก
อืม
มันจะต้องมีพวก พวกเนี่ยจะต้องเป็นพวกแบบว่า ใหญ่โตไม่ใช่น้อย
มีอำนาจวาสนาเออ
เออแล้วก็ต้องรวมกันหลายสิบคน ไม่รวมกันหลายสิบคนไม่รู้จะตั้งชื่อว่าอะไรก็ตั้งชื่อตัวเลขแล้วกันว่า
กลุ่ม กลุ่ม
<laughs> กลุ่มตัวเลขเป็นตัวเลขอย่าอย่าเออตัวเลข
ตัวนั้นตัวนี้อ่าอ่า
ไม่รวมกันหลายสิบคนไม่รู้ตั้งชื่ออะไรตั้งชื่อเป็นตัวเลขแล้วกันว่า
อ่า
ทั้งหมดนี้เนี่ยก็เอาหลักทรัพย์ ที่มีที่ราคาน้อยด้อยค่า
อ่า
เอาไปค้ำประกัน ขอเงินกู้ออกมา
นี่ กูแบงค์มาที่ตาบอดนู่นนี่นั่นอ่า
ที่ตะบอดบ้างละที่ชายป่าบ้างละอ่าคือเข้าป่าไปแล้วป่าอีกป่าแล้วป่าอีกเจอที่ดินมันอ่ะอ่า
อ่าอ่าอ่า
แล้วก็เอาเงินออกมาจากแบงค์ เอาออกมาจากแบงค์เอาออกมาจากแบงค์ออกมาจากแบงค์ออกมาจากแบงค์ออกมา จนกระทั่ง มันไม่มีความสามารถคืนแบงค์ได้อ่ะ
อืม
มันเอาออกมาเยอะมากจนมันวนกลับไม่ได้แบงก์ก็ขาดสภาพคล่องแบงก์ชาติก็ต้องเข้ามา อ่า เรื่องของราเกซสักเสนาในอดีตเนี่ยนักข่าวรุ่นเนี้ยวิ่งทำข่าวกันแบบหัวหกก้นปิดต้องวิ่งไปแบงก์ชาติต้องวิ่งไป บี บี ซี ต้องวิ่งไปหาคนนั้นคนนู้นคนนี้ไปดักหน้าสนามกอล์ฟก็ยังมี อันนี้เป็นเรื่องคดีทางการเป็นเป็นข่าวการเงินการคลังอ่ะเนาะ
ฮะ
ก็มีคนติดคุกเจ็บตาย รวย มหาศาลอยู่ในวงนี้เยอะ
อืม
มีตั้งแต่กุ้ยขี้ข้าขี้คลอกผู้ลากมากดีติดคุกในคดีนี้เยอะ มีนักธุรกิจระดับชั้นเล็กกลางใหญ่ อภิมหา ซี อี โอ ติดคุกในคดีนี้เยอะและก็มีอภิมหา ซี อี โอ หนีออกไปข้างนอกจากคดีนี้ก็เยอะ หนึ่งในนั้นที่หนีไปคือราเกซ ถามว่าทำไมไปอยู่แคนาดาจับไปอยู่ตั้งสิบห้าปีสุขสบายเลยเอาเงินออกไปอ่ะออกไปยังไงอ่ะไปใช้เงินสุขสบายสิบห้าปีทำไมสิบห้าปีเพิ่งจับกลับมาได้ราเกซกลับเอง ราเกซกลับเอง
อืม
อันความเป็นจริงแล้วราเกซกลับเองไหม เพราะว่าไม่ไหวแล้วใช่ไหมคดีนี้เนี่ยก้อนเนี้ยก้อนหนึ่งคุณมารุมมาตุ้มมารุมถึง จนทั้งแบงค์เนี่ย collapse แล้วคนที่เป็น เอ็ม ดี ของแบงค์เนี่ยต้องขึ้นลงขึ้นศาลขึ้นลงขึ้นศาลใช้นู่นนั่นนี่โน่นจนกระทั่งเสียชีวิตไปแล้วอะนะขอไม่ขออนุญาตเอ่ยนามซ้ำแล้วนะคะท่านก็วายชนไปแล้ว อันนี้ก้อนนี้ก้อนหนึ่งนะ ซึ่งทำให้เกิดคดีประวัติศาสตร์ที่เราเรียกกันว่าบทเรียนจาก บี บี ซี คนแบงค์ชาติเองก็มีคดีเหมือนกันนะ แต่มันมีอีกคดีหนึ่งคือเมื่อคดีนี้มันเกิดขึ้นจากจากธนาคาร บี บี ซี มันต้องมีใครเกี่ยวข้องด้วยรู้ไหม ตำรวจ ตำรวจ
อืม
เธอจะเห็นว่าคดีเมื่อก่อนเนี่ยเขาเขาโกงกันเนี่ยสองร้อยล้านสามพันล้านแค่นี้เองเดี๋ยวนี้แม่งแสนล้านเก้าแสนล้านเว้ยมันจะกลับบ้านอยู่วันอยู่พรุ่งเนี่ยเก้าแสนล้านเนี่ย
เออ
ตำรวจ อัยการเนี่ยเขาก็บอกว่า เราจะต้องไปหาที่หาทางคือเวลาเขาจะแจ้งแจ้งความจับคนที่อยู่ต่างแดนนะพี่กองเนาะเราต้องรู้ที่ถิ่นที่อยู่
อ่าถิ่นพำนักที่อยู่อาศัยยังไง
อ่าอ่า พวกนี้มันถึงหนีบ่อยๆไงมันย้ายที่บ่อยๆเพื่อไม่ให้มีถิ่นที่พำนักอาศัย
อืมอืมอืม
ราเกซก็เช่นกัน ตำรวจมันก็ต้องแบ่งสายไป แบ่งสายไปว่าเฮ้ยได้ข่าวว่าไปอยู่อังกฤษเว้ย
อืม
กับคนนั้นคนนี้เฮ้ยนี่บอกเฮ้ยได้ข่าวว่าไปอเมริกาเฮ้ยไม่จริงหรอกมันต้องไปอัง เนี่ยแคนาดาใครมันจะบ้าอยู่อเมริกาวะ มันเห็นนะเว้ยเออไอ้อาจจะอยู่รักรักเล็กตำรวจมันก็พูดกัน
อืม
มันก็เลยแบ่งสายกันไป ไปจับราเกซอืม ทุกคนบินออกไปหลายสายแล้วกลับมาฮะ ไม่มีใครเจอราเกซเลยเธอ
อืม
อืม ไม่มีใครเจอราเกซเลย ไม่มีใครเจอเลย จนทั้งสิบห้าปีผ่านไปราเกซกลับมาเองอะเธอไม่มีใครจับเขาเลยนะ
ใครๆก็อยากไปหาราเกซนะ <laughs> เข้าใจกันอยู่
ตอนนั้นนักข่าวเนี่ยแบบพอตำรวจจับมาบอกไม่เจอนักข่าวนี่แอบหัวเราะกันแบบ
เออ เออ
เออ
ชุดแล้วชุดเล่า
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 ชุดแล้วชุดเล่า เธอพวกเธอเข้าใจกันดีไหมเราก็ไม่อยากสะสมคดีนะพวกเธอเราเล่าให้ฟังเท่าที่เราจะเล่าได้แหละ
อืม ไอ้คนส่วนมากแฟนรายการเราเนี่ยรุ่นรุ่นรุ่นทัน
ทานลาเกสทัน
ปีสี่ศูนย์น่ะนะ
ลาเกสเขาทำบางกอกโพสต์มาก่อนปะต้องถามพี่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 เออพี่เป๊ป
เออเออเออ ครับคล้ายครับคาว่าเป็น
ว่าอยู่แบงคอกโพสต์มาก่อนเออแล้วหลังจากนั้นก็มาเป็นที่ปรึกษาเรื่องการเงินการคลังเรื่องอะไรอย่างเงี้ยแต่รู้ไหมว่าคือมันเล่นเอาคนน่ะตั้งแต่แบบ
เออเออทำหนังสือพิมพ์อยู่ ใช่ใช่ใช่
ขี้ข้า
อ๋อ
ยันแบบ แบบโอ้โห ติดคุกกันละนาวเลย
อ่า แล้วนักการเมืองหลายคนก็ สบายจากการเอาที่ไปเข้ากระบวนการที่พี่ปองบอกเนี่ยนะ
อืม
เออนะไม่ต้องไปเอ่ยชื่อเราก็ไม่รู้ใครนะ
ซึ่งอันเนี้ยอันเนี้ยเร็วที่สุดก็คือที่ดินเนี่ยนะเป็นที่ตาบอด
อืม อืม อ่า
อย่างพี่ก้องว่าที่ชายธงด้วยตาบอดด้วย แล้วมันมันก็เก่งเนาะไปเอาโฉนดที่ดินพันนี้มาจากไหนก็ไม่รู้ <laughs> เหมือนที่ราคาแบบ สองแสนสามแสนอ่ะ มันเอาไปมันเอาไปค้ำอ่ะ
อ่า
ห้าสิบล้านอย่างเงี้ยเป็นต้นมูลค่ามันจริงๆนะท่านผู้ชมคือมันเอาที่ดินเนี่ยราคาหนึ่งแล้วมันเอาไปอัปเกรดร้อยเท่าสองร้อยเท่าอ่ะแล้วเอาเงินจากแบงก์ออกมาแล้วมันก็มีคนกินเขาเรียกค่าปักถุง
อืม ค่าปักถุงอ่ากี่เปอร์เซ็นต์ก็ว่าไป
อ่ามันจะมีค่าปักถุงสมมติสมมติฉันเป็นนักการเมืองใช่ไหมฉันก็เอาที่ดินน่ะจากชายทุ่งชายนาอะไรที่มันราคาถูกมากอ่ะสมมติที่ดินชิ้นนั้นของฉันเนี่ยราคาหนึ่งล้านห้าแสนบาท
อืม
ฉันก็เอาไปเข้าเข้าเป็นหลักทรัพย์ค้ำประกันเลย โอ โอ ดี ออกมา
อืม
ฉันก็จะไปเอาเงินกู้ออกมาใช่ไหมแต่ฉันเอาออกมายี่สิบล้านบาท
เอามาในราคากลางเมือง
อืม อ่าเอามาในราคาที่ดินกลางเมืองเอาออกมายี่สิบล้านบาทมันจะมีคนเอาค่าปักถุงฉันไป สามเปอร์เซ็นต์ จากยี่สิบล้านบาทหกแสน
อืม อืม
อ่าอะไรหก หกล้านที่ว่าไป
หกล้านอืม
หกล้านไอ้นี่ปักถุงหกล้านใช่ป่ะพอได้ปักถุงหกล้านไปแล้วไอ้ปักถุงหกล้านเนี่ยมันเอาไปเวียนในบัญชีคนอื่นเว้ย
อืม
ก่อนที่จะเอาเงินเนี่ยมาสู่ราเกซ แล้วเวลาเวียนบัญชีเขาเรียกการขอยืมบัญชีใช้ สมมติพี่เนี่ยไปยืมอันนี้อันนี้เป็น เอ็ม ดี ใช่ไหมอนุมัติละ ไอ้โฉนดภาษาปลังเคพี่เนี่ยไปอยู่ในธนาคารพี่ได้เงินมาร้อยเท่าของไอ้โฉนดที่ดินนี้นะ คนรออยู่ข้างนอกปุ๊บพอพี่ได้เงินปั๊บสมัยก่อนมันต้องตีเช็คสมัยนี้ไม่มีเช็คแล้วเนาะ
อืม
ยังมีมาเช็คสมัยก่อนมันต้องตีเช็คแล้วเช็คเข้าบัญชีก็ต้องไปยืมบัญชีพี่ก้องพี่ก้องยืมบัญชีหน่อยได้ไหม
ยัง อืม
ให้พี่ก้องเป็นคนรับเงินค่าปักถุงไป รับค่าปักถุงปุ๊บเมื่อก่อนเนี่ยการเข้าโอนเข้าบัญชีใช้เวลาถ้าเข้าวันจันทร์เราจะได้บ่ายสองวันพุธ
อืมสามวันประมาณนั้นอ่า
อ่า แต่เข้าวันจันทร์ก่อนก่อนสิบโมงด้วยอ่าก็จะได้พอเงินออกจากบัญชีปุ๊บ ลายเกสก็จะไปยืนอยู่ตรงนั้นอ่ะ อ่าบัญชีเนี้ยจะมีคนมาเบิกไปอีกบัญชีนึงก่อน แต่ว่าจะหล่นไว้พี่ก้องหน่อยนึง สมมุติเราได้ค่าปักถุงมา สมมติเราเราได้เราเอาที่ดินเนี้ยได้สองร้อยล้านไม่ต้องสมมุติเรานี่คือเรื่องจริงที่ดินชิ้นนั้นอ่ะสองร้อยล้าน อืมที่ดินที่แบบว่าถ้าวันนี้ฉันเจอหน้าแล้วเอาโฉนดตีมันให้ตาย เพราะมันเงินประชาชนน่ะก็ไม่ฝากอ่ะ
เออเงินใช่ใช่
ชิ้นนั้นน่ะสองร้อยล้านอยู่ในสำนวนอ่ะนะสองร้อยล้านค่าปักถุงเนี่ยสิบเปอร์เซ็นต์
อืม
ยี่สิบล้าน
ยี่สิบล้าน
เอาไปโหลดบัญชีที่หนึ่งก่อน
อืม
ฝากบัญชีที่หนึ่งยี่สิบล้านนะหล่นเอาไว้ล้านหนึ่ง
อืม
หล่นเอาไว้ล้านหนึ่งหล่นเอาไว้ล้านหนึ่งสามบัญชีสามล้านปลายทางคือ คุณอินเดีย
อืม
อ่าแล้วไอ้สามคนเนี้ยตอนหลังติดคุกหมดเลย
อ่า
อ่าค่าค่าหล่นบัญชีเธอคิดดูแล้วมันทำอย่างเงี้ยกับกับหลายๆคนหลายๆกรณีเท่ากับว่าสามคนเนี้ยมันมีเงินเดือนเลยเดือนละล้านล้านล้าน
อืม โอ้โห
ล้านล้านล้าน
ร้านสมัยก่อนนู้นนะ
แล้วล้านสมัยก่อนนู้นนะท่านผู้ชมไอ้สามบ้านเนี้ยมันรวยชิบเป๋งเลย มันมีเงินเดือนเดือนละล้านอ่ะโดยที่ไม่ต้องทำอะไรเลยอ่ะและคิดดูว่าการเวลากว่าเราจะทำเรื่อง บี บี ซี กว่าจะรู้เรื่อง บี บีซี
อืม
ตอนนั้นทำข่าว บี บี ซี เนี่ยหลายปีเลยนะ ปีหนึ่งมีสิบสองเดือนเท่ากับปีหนึ่งเขาได้สิบสองล้าน
อืม
สองปียี่สิบสี่ล้านสิบสอง สาม สามสิบหกล้านเงินสมัยก่อนนู้นสามสิบหกล้านสิบสอง สี่ สี่สิบแปด ห้าสิบล้านบาทเนี่ยมันแพงมากเลยนะคุณ
อ่า
มันสูงมากเลยนะคุณแต่คุณมีเงินห้าสิบล้านบาทคุณใช้จ่ายเงินอย่างฟุ่มเฟือยมหาศาลสุดท้ายติดคุกบัญชีนี้บัญชีนี้บัญชีนี้ติดคุกหมดเลยคุณอืม
อืม แบงค์แบงค์จะไม่ล่มได้ยังไงนะทำแบบนี้นะเออเอากัน
เคสนี้คือเคสสองร้อยล้านนะอืม
เออ
ซึ่งมันมันมันเป็นโฉนดที่ดินแบบว่าคือเจอหน้าละม้วนอะม้วนโฉนดเอาให้แม่นเลยนะม้วน ม้วนให้แม่นเลยนะนั่นตีมัน เออเพราะว่าเราทำคดีเราทำข่าวคดีนี้ไง
เออ เออ
แล้วเราก็ค้ามขำกันเนาะตำรวจไปตามไม่เคยเจอเลย
อืม
ตำรวจไทยช่วงหนึ่งก็โง่ๆอยู่นะไปตามไม่เคยเจอเลย
ไม่เคยเจอแต่ก็มีตำรวจชุดอื่นอยากจะไปสร้างผลงาน
โอ๊ยพอถึงเวลาปุ๊บอ้าวมีมาอีกแล้วมีข่าวมาอีกแล้วว่านายเก็บอยู่นะโอ๊ยฉันแย่งกันไปเข้าใจเขาว่าตำรวจแย่งกันไปจับมะ
เออเออ เออ เออ
แย่งกันไปแล้วโง่หมดเลยชุดแรกก็โง่ชุดที่สองก็โง่
คือคือ นะ ถ้าเป็นลากองเนี่ยตำรวจคงปล่อยแล้วแหละ <laughs> ไม่มีอะไร
ทานได้ไหมพี่พี่อย่าไปเฝ้าหน้าหน้าแบงค์ชาติแล้วคดีเนี้ยมันลากเอาคนที่เราไม่เชื่อเลยอะ
เออ อืม
ฮะ ติดคุกเหรอ จริงเหรอ โอ้โหตอนศาลพิพากษานี่นะข่าวใหญ่มากท่านผู้ชมในยุคนั้นอืม
อืม บี บี ซี แบงค์สตังแดงใช่ไหมเขาเรียกแบงค์สตังแดงเออแบ่งค์สตังแดง
ใช หม่อมคึกฤทธิ์ไง
เออเสียดายนะมันมรดกของท่านหม่อมราชวงศ์คึกฤทธิ์ปราโมช
อืมเสียดายใช่ใช่
นะ
ใช่ โอ้ยเธอฉันฉันไม่อยากจะพูด ทีวีบางรายการมาเชิญฉันไปออกอะฉันไม่ไปออกเพราะอย่างนี้แหละเออฉันไม่ไปหรอก เออ ที่ที่ที่ดินตอนนั้นตอนนั้นคือสองร้อยนี่เป็นเป็นจุดปฐมบทนะอ่าปฐมบทนะและคนที่ไปไปรุมถึง บี บี ซี เนี่ยทุกนี้มีชีวิตกันอยู่ทั้งนั้นเลย
อืมอืม
แล้วราเกซเนี่ยวันนี้ราเกซปล่อยออกมานะแล้วรีบไปตมแล้วรีบไล่กลับอินเดียนะไอ้พวกนี้บอกฮ่ากูนอน
โล่งอกวะโล่งละกูเออ
กูนอนตายตาหลับโอ้
กลัวมันพูดอ่ะ
กูกลัวมันพูดทุกวันนี้กูต้องไปเยี่ยมมันที่โรงที่ที่เนี่ยประจำเลยกลัวมันพูด
กลัวมันพูด อ่า
กลัวราเกซพูดที่สุดอืม คือไม่คุ้นใช่ไหมคะบางคนไม่คุ้นหรอกค่ะธนาคารนี้เพราะว่าเก่าแก่นะคะ คือจริงๆแล้วเนี่ย จริงๆแล้วตอนที่ราเกซถูกติดคุกในเมืองไทยเนี่ยนะฮะราเกซเนี่ยป่วยแล้วล่ะกลับมาเนี่ยเข็นมาเลยนะคะ
อืมอ่า
ตัดสินใจกลับมาเมืองไทยเพราะว่าอยู่แคนาดาแล้วเนี่ยมันตัวรีบลงรีบลงอ่ะน้องนึกออกไหมโหกูไม่ไหวแล้วพวกมึงเจอกูจัง
มึงมาเจอกูทีนี่กูก็ผอมไปทีหนึ่ง
<laughs> มากันจัง เออ
อ่า
แล้วเขาเอาราเกซเข็นกลับมาเข็นขึ้นศาลด้วยนะ
อ่าอ่า
แล้วก็เข็นติดคุกเขาก็อยู่ในแดนคนชรานะคะแล้วก็แล้วก็ไม่พูดไม่ค่อยไม่ค่อยพูดกับใคร แล้วเขาก็ไม่ค่อยได้ทานอะไรก็จะผอมๆอยู่ราเกซเนี่ย
สูบบุหรี่เยอะมากนะ
ใช่เป็นคนที่สูบบุหรี่เยอะมากแล้วสมัยก่อนนี่เขาโก้มากเขาแบบรวยอ่ะแล้วเป็นคนที่พูดน้ำไหลไฟดับอ่ะอินตราเดีย
เออ อ่า
น้ำไหลไฟดับมากภาษาอังกฤษดีมากแล้วตลอดเวลาที่คุณราเกซติดคุกมาเนี่ยสิบกว่าปีเนี่ยนะคะ
อ่า
เขาก็เขาก็ใช้ชีวิตแบบคือเขาไม่พูดไง เขาไม่พูดเลยเขาไม่ทำตัวให้เขาเดือดร้อนเลยแต่มีบรรดาอีลูกหนี้อ่ะ
อืม
อีลูกหนี้พันเนี้ยที่ดินที่ดินสิบสองล้านแล้วมันเอาไปกู้ห้าร้อยล้านเอ่อที่ดินแบบสิบล้านแล้วมันกู้แบบหกร้อยล้านอ่ะอีพันเนี้ยมันเวียนกันไปเยี่ยมกันจนเป็นแบบ เวียนไปเยี่ยมไปดูไปแลอ่ะอืมไปดูไปแลเพราะมันรวยจาก
อืม
คือธนาคารล่มคราวนั้นมันทำให้คนกลุ่มหนึ่งรวยมหาศาล อืม แต่ แต่ธนาคาร มีปัญหาหนึ่งธนาคารเนี่ยในนั้นมันมันมีคนประชาชน
มีคนเออ
แบงค์ชาติคนนั้นก็โดนไปเยอะนะหลายคนนะ ใช่ไหม
ครับ
เออเก็บความลับเก่งไหมไม่มันไม่ได้เก็บความลับหรอกมันรู้ดีไงแล้วเดี๋ยวเขาก็ต้องช่วยกันเนี่ยตอนนี้มาทยอยละทยอยทยอยทักษิณกลับมาทยอยทยอยละทยอยทยอยทยอยและเดี๋ยวนะอีกแป๊บหนึ่งนะยิ่งลักษณ์กลับมาเธอเชื่อฉันอืม วันวันนี้ไลเกตเนี่ยเนี่ยเดี๋ยวพอเครื่องบิน take off นะมันยังมันยังหายใจติดติดขัดขัดอยู่พอออกนอกน่านฟ้าไทยนะ
เออเลย ยกยกภูเขาสามลูกออกจากอก
<laughs> ฮิมาลัยสามลูก
เออ
<laughs> อีไลเกสเนี่ย ข่าวดังมากข่าวใหญ่มาก